เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวธัญวรัตน์ ทองศาลา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงษ์ นิโรธธรรมรังสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ ในวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการพัฒนางานด้วยกระบวนการวิจัย ประจำปีการศึกษา 2567 ในหัวข้อวิจัยเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับเกมการศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เป็นกลุ่มสาระที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้าน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ รวมถึงพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมควบคู่กับความรู้ เกิดทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ เศรษฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ ในพฤติกรรมการบริโภค การแจกจำหน่าย และการบริโภคสินค้าและบริการ ซึ่งในชีวิตประจำวันของผู้เรียน ก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับกิจกรรมทั้ง 3 ประการดังกล่าว วิชาเศรษฐศาสตร์จึงมีบทบาทสำคัญมากในสังคมปัจจุบัน การได้เรียนวิชาเศรษฐศาสตร์จะช่วยฝึกให้มีความสามารถในการใช้เหตุผล เพื่อการตัดสินใจเกี่ยวกับปัญหาทางเศรษฐกิจ และยังช่วยให้สามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต เช่น การรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถเลือกชนิดของสินค้าหรือบริการที่มีประโยชน์เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถวางแผนการใช้จ่ายของตนอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด ทำให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้วิจัยได้เล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญของรายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้การพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนและครูในโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา พบว่านักเรียนไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตสินค้าและบริการ เพราะไม่ได้รับการเรียนการสอนที่เหมาะสม ทั้งนี้เนื่องจากนักเรียนไม่มีความรู้ความเข้าใจ และขาดความใส่ใจในการเรียนรู้ หากไม่ได้รับการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม จะทำให้นักเรียนขาดพื้นฐานการเรียน ซึ่งเป็นศาสตร์ที่สำคัญที่ควรปลูกฝังให้แก่เยาวชน ดังนั้น ผู้วิจัยมีความตระหนักถึงความสำคัญ และนำเทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับเกมการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมมากขึ้น ซึ่งผู้เรียนจะมีส่วนร่วมด้วยความกระตือรือร้นในการเรียน เรียนรู้อย่างสนุกสนานไม่น่าเบื่อ และช่วยส่งเสริมให้บรรยากาศการเรียนการสอนมีความสนุกสนาน ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน เกิดการเรียนรู้ที่ดี และพัฒนาไปถึงขั้นสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับเกมการศึกษา พัฒนาการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ ด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์นิโรธธรรมรังสรรค์ กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์นิโรธธรรมรังสรรค์ โดยใช้การสุ่มแบบเจาะจง จำนวนนักเรียนทั้งหมด 13 คน สำหรับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับเกมการศึกษา ขั้นที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจในการเรียนรู้ ขั้นนี้ดิฉันจะมีการสร้างสติดึงสมาธิให้นักเรียน โดยให้นักเรียนปรบมือตามจังหวะ เช่น ปรบมือ 5 ครั้ง 10 ครั้ง และก็จะมีให้นักเรียนทำตามคำสั่ง เช่น เอามือจับไหล่ จับหู เพื่อเป็นการดึงสติสมาธิของนักเรียน หลังจากนั้นก็จะเปิดเพลงสินค้าและบริการ ให้นักเรียนร้องตามเนื้อเพลง และมีการปรบมือเข้าจังหวะค่ะ ซึ่งการร้องเพลงสินค้าและบริการ ก็ถือเป็นการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของผู้เรียน เพื่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่ที่จะเรียนในคาบนี้ หลังจากนั้นครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 10 ข้อ ต่อด้วยครูถามคำถามกระตุ้นความคิดของนักเรียน โดยให้นักเรียนดูรูปภาพ และได้มีการถามคำถามผู้เรียน เช่น จากภาพนักเรียนคิดว่า กระบวนการนี้คือกระบวนการอะไร เพื่อเป็นการกระตุ้นความคิดของนักเรียนนำไปสู่การเรียนการสอนในขั้นต่อไป ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหาความรู้ ขั้นนี้จะเป็นการอธิบายความรู้ ร่วมกับการใช้คำถามกระตุ้นความคิด ผ่านการใช้โปรแกรม PowerPoint หลังจากนั้นจะมีการทบทวนความรู้นักเรียน โดยใช้เกมการศึกษา ซึ่งได้แก่เกมบันไดงู เรื่องการเดินทางสู่การผลิตสินค้าและบริการ โดยครูจะมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 4 คน โดยครูจะแบ่งเป็นนักเรียนเก่ง กลาง อ่อน แบบนี้นะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยนักเรียนเก่งก็จะช่วยนักเรียนที่อ่อนได้นะคะ หลังจากที่มีการแบ่งกลุ่ม ครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกมเกี่ยวกับการผลิตสินค้าและบริการ ครูจะให้แต่ละกลุ่มทอยลูกเต๋าเพื่อเป็นการเริ่มเล่นเกม กลุ่มไหนถึงเส้นชัยก่อนถือเป็นกลุ่มที่ชนะค่ะ ขั้นที่ 3 ขั้นอธิบายความรู้และลงข้อสรุป ขั้นนี้จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำแผนผังความคิดและสรุปเนื้อหา โดยแต่ละกลุ่มจะได้ฉลากซึ่งเป็นฉลากเกี่ยวกับสินค้า ซึ่งแต่ละกลุ่มจะได้ต่างกันนะคะ พอได้ฉลากแล้ว ในแต่ละกลุ่มจะช่วยกันระดมความคิด ค้นหาคำตอบ ค้นหาข้อมูลตามหัวข้อที่ครูกำหนด โดยหัวข้อจะเป็นเรื่องกระบวนการผลิตสินค้าและบริการทั้ง 3 ขั้นตอน คือ ขั้นปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ นักเรียนจะได้มีการคิดวิเคราะห์ว่าสินค้าที่ตัวเองได้เป็นขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 และขั้นที่ 3 และนักเรียนยังได้ ฝึกการทำงานเป็นทีม มีการวางแผนแบ่งกันทำหน้าที่ เช่น มีคนเขียน คนตกแต่ง คนสืบค้นข้อมูล และมีการแบ่งหน้าที่ร่วมกัน และครูมีหน้าที่ในการเดินสังเกตนักเรียนว่ากลุ่มไหนมีการเขียนเป็นอย่างไร ถูกต้องหรือไม่ และจะมีการชี้แนะให้กับนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ขั้นนี้ก็จะให้นักเรียนออกมานำเสนอความรู้หน้าชั้นเรียนนะคะ โดยแต่ละกลุ่มก็จะได้ฝึกในเรื่องของทักษะการสื่อสาร เพื่อการนำเสนอ พอนำเสนอเสร็จครูจะมีการชมเชยและให้กำลังใจ แล้วก็จะมีการทบทวนความรู้ที่นักเรียนได้ออกมานำเสนอเพิ่มเติม ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินผล ขั้นนี้ครูจะสรุปความรู้สาระสำคัญร่วมกับนักเรียนในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการ และมีการตอบคำถามกระตุ้นความคิด โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันตอบคำถามนะคะ หลังจากนั้นครูก็แจกใบงานให้นักเรียนมาส่งในคาบถัดไป ซึ่งใบงานจะเป็นใบงานเกี่ยวกับ My Product ผลิตภัณฑ์ของฉัน ครูจะมีการตรวจสอบผลงานนักเรียน และมีการประเมินผลผ่านชิ้นงานนี้ค่ะ และลำดับต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน 10 ข้อ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา เรื่องการผลิตสินค้าและบริการ โดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับเกมการศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับเกมการศึกษา พบว่านักเรียนมีค่าเฉลี่ยของคะแนนที่สูงขึ้น ทั้งหมดที่กล่าวไปข้างต้น เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับเกมการศึกษานะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ